เชียงใหม่แผ่นดินไหวกลางดึกขนาด 3.4 รับรู้ถึงลำพูนบ้านสั่นจนตกใจตื่น แผ่นดินไหวที่เชียงใหม่ขนาด 3.4 จุดศูนย์กลางอยู่ต่อแม่ทาอำเภอแม่ออนรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้2จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนบ้านสั่นได้ยินเสียงเหมือนแมววิ่งบนหลังคายังไม่มีรายงานความเสียหาย วันที่ 15 สิงหาคม 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้เกิดแผ่นดินไหวโดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวรายงานว่าเมื่อเวลา 1:33 น.วันที่ 15 สิงหาคม 67 เกิดแผ่นดินไหวศูนย์กลางอยู่ที่ตอแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ขนาด 3.4 ลึก 1 กิโลเมตรมีแรงสั่นสะเทือนเป็นเวลา 5 วินาทีสามารถรับความรู้สึกได้ถึงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนและพื้นที่ติดกับอำเภอแม่ออนทั้งอำเภอสารภีอำเภอสันกำแพงอำเภอสันทรายอำเภอเมืองเชียงใหม่ย่านหนองหอย โดยประชาชนทั้งเชียงใหม่และลำพูนได้โพสต์แจ้งมายังกรมเฝ้าระวังถึงความรู้สึกรับรู้ของการเกิดแผ่นดินไหวเช่นอำเภอเมืองลำพูนหน้าตลาดเทศบาลเมืองลำพูนตึกแถวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ชั้น 3 พื้นห้องนอนสั่นนกแตกรังสุนัขตามถนนเห่า อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นรู้สึกเหมือนแมวหรือหนูวิ่งอยู่บนหลังคาบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นได้ยินเหมือนเสียงของขนาดใหญ่ล้มหรือมีแรงอัดระเบิดแล้วบ้านสั่นรู้สึกได้ชัดเจนต่อชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่บ้านหนึ่งชั้นสั่นตกใจตื่นรับรู้ได้เป็นต้น ล่าสุดเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งของจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนได้เข้าสำรวจตรวจสอบสถานที่สำคัญบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่แล้วว่าเกิดความเสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งนี้หรือไม่